อาตมาสอนนะพาเด็กปสองมาแล้ว เออ ได้ เออสาธุ เออความร่มเย็นเป็นสุขหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวน่าจะได้ร่มเย็นเป็นสุขเอาหมุนหน่อยจ้ะหมุนหน่อยหมุนหน่อย นะให้กระเบื้องนางฟ้า นะให้กระเบื้องเทวดา เอาคืนไปแล้ว นะสาธุ นะซื้อที่ดินร่วมกันทำ
โส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาเสริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวะทันติอายุวันโนสุขัง
ต่อไปยกที่สามนะคะ ของคุณสนองนะคะคุณรัก ยกที่สองขอพรให้กับร้านกาแฟ น้องอิ๋วนะคุณ สมหมายคุณอุดมศรีนะคะคุณธรรม หลอกทุกวันเลยนะ ต่อไปเป็นยกที่สามค่ะยกที่สองค่ะ ต่อไปเป็นยกที่สามของคุณสมหมายคุณอุดมศรีบุญธรรมนะกาแฟ
อา